นาวจ้า สวัสดีจ้า อันเบิ่งอยู่ในคลิปกับจังสะจังใดอันอยู่ทั้งอันอันไล่สดกับจังสันจ้า เฮ็ดแกงเขียวหวานค่ะ นมอหย่างคือบ่แซ่บนมโรงเรียนอหย่างคือบ่แซ่บไปเอานมใหม่กันน่ะ โอ้โอ้อ่ะอ่ะ อ่ะมาแค่นี้เห็นแล้วกินเถอะลูก คุณนงคุณนงสวัสดีค่ะพี่นงสวัสดีค่ะ ฝากบ้านพี่นงด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เอ๊ะ ยู เอส ที เอ๊ะมันทำไมนมเป็นอย่างนี้อ่ะ นมอย่างก็เป็นจังสี่พี่น้อง
อุ้ยเป็นวุ้น
นี่อย่าง
วุ้นได้น่ะ
แท้ๆนั่นให้แมว สวัสดีค่ะพี่อันอร่อยจ้าคุณยายนาว อ่า สวัสดีค่ะมาทักทายสบายดียามเย็นกับคุณนาวนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องไล่สดสองทุ่มสุมือเป็นบอพอยายนาวเห็นมันจะสลับกันกับพี่วรวุฒิ น้องอ้ำถอยก่อนลูกไปเปิดไปแกะไอ้นั่นไอ้นั่นให้แมวกิน นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีคุณสุสุพิญญานะคะ อ่าพี่น้องไล่สดสองทุ่มเด้อหอดสี่ทุ่มมาเสนวาไปบ้านพี่น้องเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อพี่น้อง
อ่าไหม
ไปบ้านพี่น้องเลยเด้อจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องอ่าเหมือนว่าพี่น้องจะเปิดอีกช่องใหม่นะคะเพราะว่าช่องนั้นยังรออยู่นะคะยังไม่รู้ว่า
หยุดเด้อ
จะออกหัวออกก้อยแบบไหนเนาะ ฝากส่องพี่น้องเลยเด้อจ้าพี่น้อง ฝากส่องพี่น้องนั่นแหละนะคะนงรามนะคะรสชาติเป็น แบบอ่ารสชาติเป็นแบบราคานมจืด <laughs> เอาใส่แกงค่ะพี่นี่ไงเอาใส่แกงเขียวหวานจ้ะเอาใส่แกงเขียวหวานนะคะ นาวเอาใส่ขึ้นดีอยู่จ้า โอเคอยู่อุ้ยนั่นแหละจ้าอันผู้ที่เปิดช่องใหม่เพิ่นเพิ่นว่าอ่าชั่วโมงขึ้นดีดีเด้อค่ะ ชั่วโมงขึ้นดีมากๆเพิ่นบอกว่าชั่วโมงขึ้นดีมากๆเด้ค่ะพี่น้อง ยายนาวอ่อนเฮ็ดแกงเขียวหวานค่ะพี่ เอานมเอานมใส่น้ำมักมักแบบเข้มข้นไหมจ๊ะแบบเจ้มจนเนาะ
มักนัวนัว
มักนัวนัวลูกสาวบอกว่าชอบนัวนัว
เป็นโรคเป็นโรคมะเร็ง
ชอบนัวนัวเอาเอาให้เอาให้แมวกินหรือยังลูก คอยกระสิบ เอามะเขือใส่นะคะ อันสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ทักทายจ้า แล้วแปดวสันเดพี่น้องเพิ่นบาเนาะจ้ะอันคุณวาวาชอบกินไก่ปูนนะคะ อ่าสวัสดีคุณวาวาจ้า พี่น้ำสวัสดีทักทายคุณวาวานะคะยายนาวก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์บ่อยๆหรอกค่ะสองวันสามวันถึงจะขึ้นไลฟ์ทีนะคะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์บ่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เข้ามาเด้อจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆช่องนี้ได้เติบโตน้ำมูลเด้อจ้า นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ยายนาวด้วยเด้อจ้าขอบพระคุณมากๆอ่าทำกับข้าวอะไรเหรอวาสเดบามาแล้วมาแล้วคนสวยคนรอเนาะนี่เนาะโปรไฟล์นี่นะจำได้นะคะทำแกงเขียวหวานจ้า ทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ จะเอามะเขือลงแล้วก็จะเสร็จแล้วค่ะ จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตอนนี้ก็หั่นมะเขือเรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ เทรั่วลงไปเลยนะคะ ยายนาวก็ใส่มะเขือลงไปแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ กินกับขนมจีนนะจ๊ะนะจ๊ะ กินกับขนมจีนค่ะ ทุกคน อันผู้การพาเลาะอันเจ้าเขามา bye bye ก็คือทักทายข่อยเนาะเออ อ่าทักทายจ้าผู้การค่ะรอสวัสดีผู้การค่ะนะคะ ว้าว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 ฮัลโหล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